ผม Akangee ครับ มีคนเขาสงสัยครับเกี่ยวกับประกันเดินทางต่างประเทศครับ ถ้าเกิดว่าเราตกเครื่องครับ อันเนื่องมาจากครับ ตัวขนส่งครับ ไม่ว่าจะเรือรถไฟครับหรือว่ารถบัสต่างๆครับ แล้วเกิดครับกำหนดการผิดไปครับทำให้เราตกเครื่องครับ คุ้มครองหรือไม่ครับ แม้ว่าครับเราจะมีหลักฐานอ้างอิงครับกับทางบริษัทประกันครับว่าทางรถไฟรถสาธารณะครับมีการเปลี่ยนกำหนดการครับหรือว่าอุบัติเหตุครับที่ไม่สามารถไปได้ครับเป็นอันเหตุให้เราครับต้องตกเครื่องครับ ประกันถือว่าไม่คุ้มครองครับเพราะว่าไม่ได้อยู่ในเงื่อนไขครับ แต่ถ้าในกรณีกลับกันครับ ถ้าเราไปถึงตรงเวลาแล้วครับ แล้วเกิดว่าเครื่องบินลำนั้นครับมีการ delay ครับมากกว่า 6 ชั่วโมงแบบนี้ครับทางประกันครับเขาก็จะมีชดเชยให้ครับในส่วนนี้ครับที่ทำให้การเดินทางของเราครับล่าช้าครับ อย่างไรครับมีข้อสงสัยครับสามารถสอบถามได้ในเพจ Facebook Mahaheng ประกันภัยครับพิมพ์ Mahaheng ภาษาอังกฤษเว้นวรรคประกันภัยภาษาไทยขอบคุณครับ